สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับวันนี้พามาดูเป็นผ้ายันนี่แทบจะครบเซตเลยนะครับเป็นผ้ายันรุ่นแรกพ่อเอียนี่ก็จะมีแบบนี้นะครับ สีส้ม สีแดงสีเหลืองแล้วก็จะมีสีขาว นี่สีขาววันนี้ไม่มีสีขาวนี่ผ้ายันรุ่นแรกจะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้แท้ดูง่ายแบบนี้แท้ดูง่ายนะครับแบบนี้นะครับ แท้ดูง่ายไม่ต้องเล่นง่ายพวกนี้จะเป็นผ้ายันเล่นง่ายนะครับ ผ้าก็จะมีทั้งผ้าดิบกับผ้าแบบ สองมีสองมีสองรูปแบบอ่าแต่ต้องดูแบบคมๆแบบลึกๆแบบนี้นะครับแบบนี้เป็นหนึ่งหนึ่งสี่ เป็นรุ่นแรกแล้วก็จะมีเป็นผ้ายันแบบออกปีเดียวกันนี่นี่ พวกนี้จะเป็นปีเดียวกันนะครับหนึ่งสี่เหมือนกันนะครับเป็นพระแก้วพระแก้วก็จะมีสองสี จะมีขาวกับแดงมีขาวกับแดงแบบนี้นะครับ หายากเมื่อก่อนผืนหนึ่งห้าพันเลยนะห้าพันหกพันนะครับ แล้วก็จะมีขวัญถุงเห็นไหมจะเป็นแบบนี้นะครับขวัญถุงก็จะเป็นขวัญถุงสองหน้าแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เล่นง่ายแบบนี้ไม่มีเก๊ด้วยไม่เคยเจอนะ นี่ก็พันสองพันนะแล้วก็แบบนี้ย่อยๆนี่แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับแบบนี้ย่อยๆนี่ รุ่นแรกรุ่นแรกพวกรุ่นแรกหรือว่า พระแก้วอย่างเงี้ยน่าเก็บนะครับเพราะว่าเจอน้อยอันนี้แบบได้บ้านๆมาเลยนะครับบ้านนี้ลูกศิษย์พ่อเอียเก่านะครับใครมีอยากขายก็ยินดีนะครับส่งมาขายได้นะครับ พระเครื่องหลวงพ่อเอียทุกชนิดหรือพระหน้ากลางทุกทุกแบบนะครับที่วงการนิยมเล่นหานะครับ จะซื้อจะขายส่งมาได้เลยนะครับยินดีครับวันนี้ขอตัวลาสวัสดีครับสวัสดีครับ